ครับช่องคนบ้านบ้านครับผม วันนี้มาบางเสร่ครับ คือคลื่นลมโตครับ ผมเอาคายักลงทะเลไม่ได้ก็เลยพาชาวคายักเนี่ยรวมตัวกันมาเช่าเรือครับ เพื่อไปตกปลาที่บางเสร่กันครับนี่เรือของไต๋มดครับเรือใหญ่ๆแบบนี้ ขึ้นที่บางเสร่ครับออก 5 โมงเย็นกับ 5 โมงเย็นอีกของอีกวันหนึ่งครับ1 คืน ครับใจเย็นครับ
มาซ้าย
เดี๋ยวเล่นสัก3 ชั่วโมง
เวลารอเราต้อง5 ชั่วโมง
โอ้โห
มันหมึกนี่นี่
อุ้ย
กระดองครับกระดอง
มาครับมา
โอ้ได้ย่างแล้ว
กระดองแล้วกระดองแล้ว
มาครับมา
เฮ้ยโยเรากินกระดองกระดองกิน
ใช่ปลากิน
รัดยางก็4 เส้นได้ไหม
โล5ป่ะเนี่ย
ช่างเลยช่างเลยโลห้าเร็ว
เฮ้ยยกไม่ได้
ไม่ถึงไม่ถึง ช้อนหน่อยครับ
เฮงเฮง
ช้อนหน่อยครับ
ระวังนะอย่าให้มันดำขึ้นมานะ
แปลกนะ
ทำไม
ยกให้มันเป่าก่อนนะ
อ๋อขอบคุณครับ ไงกระดองมาครับงานนี้
เห็นอะไรมันสีเขียวๆที่ท้องมันเนี่ย
ใช่กระดอง
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนี่
ทำไมเมื่อกี้มันมีเขียวๆตรงนั้น
ไม่มีอะไร
เหยื่อดิ
ไม่ใช่
หมึกสายใบ
นึกว่ามันมีไฟ
ต้นเราอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เอ๊ะทำไมมันเบาแล้ว <laughs> หลุดหรือเปล่า
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมโค้งอยู่นะยังโค้งอยู่นะ นานได้อยู่ยัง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 อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ปื๊ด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 
จุ๊บ
ปื๊ดปื๊ด
ว้าว
ว้าวว้าว
ไปสองแต้มแล้วครับ
ไม่ใช่ถุงพลาสติกนะ
มันหนักไปหรือเปล่ามัน
ไม่หนักหรอกเพราะว่าคันมันอ่อนมาก
action ดีคันนี้
โอ้ไอหอมไอหอมน้อยหอมน้อย
หอมโอ้โห
โอ้โห หมึกหอมครับขึ้นมาแล้ว
หอม
งดงาม
แต่อย่าให้ขี้แตกนะครับไม่หอมนะถ้าไม่ใช่ขี้แตก
จับพอจับเลยจื้อ
ตั้ง
เฮ้
ไปแล้วเกือบไป
ทันไหมทันไหม
ย
แล้วเกือบ
ทันไหม
ดีนะเป็นน้ำ
ไปแล้ว
สวยงามครับสวยงามครับผม ครับ
วิ่งเลย
โอ้ มากินข้าวกัน กับกะเพราไข่ดาวไข่เจียว
อาจารย์
ครับกินข้าว
ปลาอะไรครับ
โอ้ยปลาหมึกครับ
อ้าว
ปลาหมึกครับ
ก็นาเขาใช้โยกุ้งนี่ใช่ป่ะ
ใช่โยกุ้งครับ
โอ้
โอ้สวยสวยสวย ตัก ตักนู่นนะครับ โอ้ยสวยสวย น้าเหลิมสวย ป้าบ งามครับงามไส้งามไส้ตัวนี้
นี่เขาเรียกหมึกอะไรครับ
หมึกหอมครับ
นะอะไรนะ อุ้ยใหญ่เบ้อเลย
โอ้ยใหญ่มากอ่ะหมึกหอมใหญ่มาก สวยมาก
ยกเลยนะติดเยอะอยู่
ได้เลย
ยกได้ยกได้ครับไหลหนวด
เออเดี๋ยวกระแทก
อย่าฟาดอย่าฟาด
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย
โอ้โห เละ
น้าเหลิมน้าเหลิม ใช่นะผมว่าน่าใช่นะดูจากคันแล้ว อย่าบอกนะโกเต็ก
มาแล้วลูกเอามาแล้ว
ใช่แล้วหลบน้ำปิดเอาเองกันนะครับ
เออติดหมด
เดี๋ยว ยิงไปเข้าปากนะ
หลุดไหมจะหลุดไหมมีขอตัวอีกเนี่ยจะหลุดแล้วหนวดนิดเอง
จิตหนวดดอกเดียวครับ
หลุดไหม
โลครึ่งโลครึ่ง
โอ้สวยสวยไซส์สวยมาก
โอ้มันใส่
อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไปหลับ
ไม่ใช่ไต่ไม่หลับที่ไต่ไม่รู้ไต่รู้นะ ยกได้เลยยกได้เลย
ยกครับอย่ายกมาตรงผม
ยก ยกเฉยยกเฉย
สวยไซส์สวย สวยมากเลยนะเหลิม นี่นะครับนะเหลิม เล่น
ยังไม่ยอมนะยัง
ไม่เป็นไรสวิงเนี่ยมันใหญ่
อุ้ย เรื่องก็เรื่อง
เสาน่ะ
กระดอง
กระดองครับ กระดอครับบึกกระดอ
ตัวโลกว่า
ได้เลยเนี่ย
ช่าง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 
ช่างเร็ว โอ้สวย
ช้อน
สวย
อุ้ยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
โลกว่าแน่
ไม่ถ่ายต้อง
เอาเลย
หมึกกระดองครับเป็นโลแน่ครับตัวนี้
ใส่กล่องไหมหรือว่าไง
หลุดพอดี
ไปไหน ไม่ถึงโลหรอก อ้วนแล้วนะโอ้ยได้เว้ย
ได้ตัวเนี้ยได้ถึงโล 1.2 1.3 นี่แหละ เผลอๆเลย 1.5 เว้ย
พ่นน้ำแบบแล้วหน่อยไม่รู้เมื่อกี้
มันไม่พ่นอะดิตอนนี้จะถ่ายรูปไหมจะถ่ายรูปรีบถ่าย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
พ่นละ
มีนะแต่ตอนนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรพ่นแล้ว
เอากล้องถ่าย
โอ้
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
จับนะ
เดี๋ยวผมแคปให้ผมเป็นวิดีโอไง
ปากไปครับ
พี่จับไง
โอ้โห
ใหญ่มาก
ได้อยู่โลสองมาโลสองมาแล้วมาแล้ว
ขอด้านหน้าขอด้านหน้า
มาแล้วหนึ่งลาย
โอ้ยสวย ขอด้านหน้า โอ้
ว้าว
สวยมากครับตัวนี้
สวยมากครับ ครับ
ครับ เหยื่อของเรา ตกหมึกเพิ่มนะครับ
The next day.
โอ้โห 1.49
มัดไหมมัดไหมมัดไหมตัวนี้มัดไหมครับ
1.49 ครับ
มัดไหมครับตัวนี้มัดไหม
ถึงครึ่งโลเปล่าไม่รู้ โอ้
ว้าว
โอ้ข้างปาน
โอ้ยข้างปานใหญ่
เปล่าครับ ไม่ต้องครับ
ปลาเนื้อดีปลาเนื้อดี
โอ้ my god ให้ยืมผมให้ยืม
อยากได้ปลาโลห้า
โอ้โหอีซีครับอีซี
ยกขึ้นหน่อยเร็ววันนั้น
ปลาเล็ก ไม่ตรงนี้เนี่ยมางี้เลยพี่ control มางี้ครับตรงนี้ control มางี้เลยหันหัวมาเห็นหัวแล้วผมเลย เอ้ยอย่ามาโดนตะขอ
โลห้าโลห้า
มันถึงไม่วิ่งไง มันถึงไม่วิ่ง ธรรมดาปลาตรงนี้กินปลาแดงลอยต้องมี 5-6 โลตรงเนี้ยนี่ตัวเล็กมาก
โลห้าไป
เลยอยู่แล้วเลยมันเลยโลห้าอยู่แล้ว
2 โลกว่า
ไม่ถึงตัวนี้มี2 โล
2 โลเวียนเลยให้เวียนเลย
ใจเย็นใจเย็น
ต่อเลย
เอาต่อคิว
เอาต่อคิวต่อคิว
มอเตอร์ดังยังมอเตอร์เด้อตะกัวมาตะกัวมาถอยหลังถอยหลังถอยหลังก็เตอร์
ทีเนี้ยกูได้นี่แล้ว
ถึงยางออกก่อน
นี่ได้ตัวแล้ว
อ่ะเล่นไป ยกข้ามนี่ยกข้าม
ยกข้ามไปนู่นเลย ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยยังไม่ข้ามมันยังไม่ข้ามมันยังไม่ข้ามมันยังไม่ข้ามสายมันยังไม่ข้าม
โอเค อ่ะ เส้นไหนนะเส้นลอยติดเส้นลอย
ปลาปลา
อ่ะหลุดแล้ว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 
ไปทางโน้นน่ะถูกแล้ว
อ้าวรอเส้นไหนไม่เส้นแล้วพันเส้นไหนเส้นนี้ เดี๋ยวหลุดเส้นได้มีที่ปากมีเบ็ดตวง
เล่นเบาเดี๋ยวปากบาง
ครับโดดใหญ่เลยครับโดดใหญ่เลยมาอยู่นี่แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
7 โล 5ไม่ถึง
อ๋อ โลสี่
เล่นไปเรื่อย
เฮ้ยตรงนี้ข้างไม่เกี่ยว
ได้ไม่ได้เห็นไหมล่ะมีพวก เอ๊ะแล้วก็คงไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
กดใส่อย่ายกสูงพอหมุนหมุนจับหมุนเก็บแล้วไปเข้าตรงนี้ไปเข้าตรงต่ำแล้วงัดออกงัดปลาออกนั่นแหละ เอาโอ้โหนี่ลองจับ
สวยสวย สายเขียวสายเขียวสายเขียว
นั่นสะพานอ่ะยกข้ามยกข้ามยกข้ามข้ามก่อนแล้วมึงยกกลับ
กลับอีกแล้วกลับไปแล้วกลับอีกแล้วกลับอีกแล้ว
ยกกลับนะกลับนะยกรอนะ
มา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 
ได้หมุนหมุน หมุนแล้วขึ้นมาเนิบๆมาขึ้นมาเนิบๆ
สวย มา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 
มา ถอยหลังนี่ตัวเองถอยหลังคันมันยาว ต้องถอยหลังช่วยคันมันยาว
เรียบร้อยครับสละครับ จบทริปครับ ไปหนึ่งคืนครับ ได้เวลานั่งแล้วกลับครับ บางเสร่ครับ ท่าเรือบางเสร่ครับ กับไต๋มดครับ เดินทางปลอดภัยครับ